มิงกะลาบา
ลาบาครับ
สวัสดีค่ะ อยู่ที่ไหนคะวันนี้
ดีครับ อยู่ที่พระธาตุมุเตา
นะ เราอยู่ที่ชเวมอดอนะคะ พระธาตุมุเตานะ พระธาตุมุเตาอยู่ที่ไหนทราบไหมคะ
โอ้ยากแล้ว
<laughs> ถ้าเป็นภาษาพม่าจะเรียกบาโค
บักโค
พระโค
บักโค
บาโกใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยที่คนเราจะรู้จักกันนามของหงสาวดี
สาวดี
ใช่ ที่นี่คือองค์พระนเรศเคยมาด้วยนะคะ ที่นี่ดียังไงตัวเองพอทราบไหมคะ
อ๋อเขามีตำนานว่า
ตำนานว่าค่ะ
ยอดพระธาตุหักลงมาแต่ไม่แตกครับ เขาก็จะเชื่อว่า คนที่ตกต่ำหรือย่ำแย่อะไรเงี้ย เราก็จะมาไหว้บูชาอธิษฐานขอให้มีคนช่วยเหลือค้ำชู
ค่ะ
เอ่อ อะไรที่เรารู้สึกแย่ๆก็ขอให้มีคนมาช่วยเหลือให้มันดีขึ้นสนับสนุนให้มันดียิ่งขึ้นไปอะไรประมาณนี้
ประมาณนั้นนะคะตัวพระธาตุมุเตาเนี่ยนะคะ
ครับ
เดิมเป็นพระธาตุที่สูงที่สุดในพ